ค่ะ Tarot_Whisper20 วันนี้นะคะ ก็จะมาเล่น Pick a Deck กันนะคะ ในหัวข้อของ ทำไม เราถึงคิดถึงเขามากนะคะทำไมเราถึงคิดถึงเขามากนะคะ มีไพ่เลือก3กอง กองที่1 2 แล้วก็3นะคะ1 2 แล้วก็3ทำไมเราถึงคิดถึงเขามากนะคะ บางคนอาจจะเลิกคุยกันมานานและทำไมอยู่ๆ กลับมาคิดถึงอีกนะเรามาดูกันนะคะ ทำไมเราถึงคิดถึงเขามากนะคะ มาดูกันสั้นๆเนาะทำไมเราถึงคิดถึงเขามากนะคะ มาดูกัน5ใบค่ะ Death <laughs> ใบแรก Death ใบที่2 Eight of Wands ใบที่3 Queen of Pentacles ใบที่4 Nine of Wands และใบที่5 Four of Cups นะคะ ไพ่สำรับนี้จะบอกว่ามันเป็นภาวะของคนที่ทำไมคิดถึงเขาคนนั้น คือมันจบความสัมพันธ์ไปแล้ว แล้วก็ในขณะที่มีคนอื่นๆเข้ามาคุณก็ไม่รับความสัมพันธ์ ก็จะบอกว่าเหมือนในใจอ่ะก็ยังมีคนนี้อยู่ในใจ แล้วก็ความรู้สึกลึกๆเราคือเราอยากไปต่อคนนี้ คนเก่าที่จบความสัมพันธ์ไปอะค่ะ เรายังมีเขาในใจเนาะ ถึงแม้ว่ามันดูเป็นไปได้ยาก แต่ว่าเวลามีง่ายๆเลยก็คือว่าเวลามีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอะค่ะ แล้วมันไม่ตอบโจทย์เราอะเราก็จะมีความรู้สึกนึกถึงคิดถึงคนเก่า เพราะว่าคนเก่าก็คือคนที่อยู่ในใจ แล้วเราก็ยังอยากไปต่อกับคนเก่า ถึงแม้ว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะ มันจะผ่านมาแล้วก็ตาม แต่เราก็ยังรู้สึกว่ายังไงคนเก่าก็อยู่ในใจนะคะ การที่เราคิดถึงเขามากๆเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเวลามีช้อยส์เข้ามา มันไม่ตรงใจเรา ทำให้เรานึกถึงคนเก่าอยู่ตลอดนะคะ นี่ก็คือกองที่1เนาะ โอเค สำหรับต่อไปกองที่2นะคะ ทำไมเราถึงคิดถึงเขามากนะคะ มาดูกัน5ใบนะคะ ทำไมเราถึงคิดถึงเขามาก The Empress ค่ะ Six of Pentacles Tower Queen of Cups แล้วก็ Queen of Pentacles วันนี้ Queen of Pentacles ทำงานเยอะมากนะคะ ในแต่ละสำรับออกมาทุกกองไพ่เลยนะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ทำไมนึกถึงคิดถึงเขามากนะคะ เก้มองว่าเหมือนเขาคือคนในใจอะคนที่เรารู้สึกดีมากๆ แบบไว้วางใจรักที่สุดเป็นคนในใจนะคะ ทีนี้เนี่ยที่เรายังนึกถึงคิดถึงเขามากเป็นเพราะว่าเรื่องราวหรือความสัมพันธ์ที่จบกันไปกับเขาอะมันจบไปกระทันหันนะคะ โดยที่เหมือนไม่ได้บอกลาไม่ได้เคลียร์จิตเคลียร์ใจกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จบ ไปเลยนะคะ โดยที่ไม่ได้เคลียร์ใจกัน คุณน่ะเหมือนกับ ในใจยังรู้สึกว่าอยากได้รับโอกาสนั้นอยู่อยากคุยอยากเคลียร์กันอยู่ เพราะว่าจริงๆอ่ะเหมือนที่ผ่านมาก็เข้าอกเข้าใจกันดีนะคะ ไว้เนื้อเชื่อใจกันดี มีความมั่นคงในความรักกันดี แต่ว่าพออยู่ๆความรักมันแบบหายไปกันไปกระทันหันอ่ะมันรู้สึกมันไม่เคลียร์นะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่ามีความคิดถึงเขาอยู่ตลอด เพราะว่าเขาเป็น Empress ของเราด้วยนะคะโอเค นี่ก็คือไพ่กองที่2นะคะ ต่อไปกองที่3ค่ะทำไมเราถึงคิดถึงเขามากนะคะทำไมเราถึงคิดถึงเขามาก มาดูกันค่ะ ทำไมเราถึงคิดถึงเขามากนะคะ ปึ๊บ Knight of Swords Six of Pentacles Six of Wands Queen of Wands Five of Wands แล้วก็ The Magician โอเค ไพ่ของคนที่เลือกกองนี้ค่อนข้าง รวดเร็วเหมือนกัน คือในช่วงนี้เขาต้องการติดต่อสื่อสารนะคะ แล้วก็เขาพร้อมแล้ว ทั้งเขาและเราเลยจะมองว่า ทั้งเขาและเราอ่ะมันมี เหมือนกับการติด คือในเร็วๆนี้เอางี้ดีกว่า ในเร็วๆนี้จะมีการติดต่อกันนะคะ มองว่าเขากำลังจะติดต่อกลับมานะ อยากจะติดต่อ แล้วเขาก็พร้อมที่อยากจะมีเราในความสัมพันธ์นะคะ อยากติดต่อ อยากพูดคุย อยากสื่อสาร อยากเริ่มต้น เขาหาวิธีที่จะเข้าหาเรา เพราะเหมือนกับเราเป็นคนที่เข้าถึงยากอะนะคะ เข้าถึงยากแล้วเขาพยายาม ตอนเนี้ยพยายามหาวิธี พยายามจะ take action ต่างๆ พร้อมและที่อยากจะมีคุณในความสัมพันธ์ อยากที่จะก้าวเข้ามาในตรงนี้นะคะ อยากจะชัดเจน หาวิธีอยู่ เพราะตอนนี้คุณอาจจะมีการบล็อกเขาหรือว่า มีการหลีกหนีความสัมพันธ์จากเขานะคะ ตอนนี้กำลังจะเข้ามาแล้วนะ มันก็เลยเหมือนเป็นทรายหรือเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าทำไมคิดถึงเขาจังเลยนะคะ เพราะว่าเขาใกล้กลับเข้ามาหาคุณแล้วนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือไพ่ทั้ง3กองเนาะที่ให้เพื่อนๆเลือกกันนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ